อ่ะพี่จิ๊บค่ะวันนี้เปิดตัวศิลปินใหม่
ความพิเศษที่เราจะได้เจอ LOVEiS ปีนี้คืออะไรคะ
ก็เอิ่มแน่นอนเอ่อศิลปินใหม่นะครับทั้ง สี่ ท่านนะครับกี่ท่านวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้ง สี่ ท่านนะครับก็ เอ่อทุกคนก็มีผลงานมาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่มา LOVEiS แน่นอนก็น่าจะมีสีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็เอ่อทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับก็หวังว่าแฟนๆของแต่ละคนก็จะได้พอมาอยู่ใน LOVEiS เนี่ยแน่นอนมันก็มีศิลปินท่านอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันก็จะ cross กันไป cross กันมาอะไรเงี้ยเราก็จะรวมกันมันกว่าอะไรเงี้ยรวมกันสนุกกว่าอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าจะเอ๊ะคุณคุณว่า
คุณนิดหน่อย
ผมอุตส่าห์โปรโมทให้พวกคุณนั่นเนี่ย
ขอบคุณครับ
ก็น่าจะได้สีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะติดตามพวกเขาต่อไปครับ
แต่ละเบอร์นี้เขา
ยังไงคะ
มีความพิเศษยังไงบ้างที่เราไป
ยัง โอบเห็นบอกว่าไปตื้อเขามา
ไป ตื้อเขามา
ไปตื้อเขามายังไงคะพี่
กว่าเขาจะมา
ผมเลยอยากเปิดไลน์ให้พวกคุณอ่านจริงๆเลย ว่าวันๆผมคุยอะไรกับคุณโอบเขาบ้างนะครับ คนอะไรมันจะง้องอนได้ทุกวันทุกวี่ ถึงว่านะครับ เวลาเขาอยู่กับ
เปิดตัวค่ายวันนี้เปิดตัวค่าย
อ๋อ ลืมลืมอ๋อผมผมเข้าใจท่านนานแล้วนะฮะว่าทำไม
กี่เดือนนะคะกับ
กว่าจะจีบคนนี้มาได้สำเร็จค่ะพี่
อันนี้อันพูดถึงจีบมาค่ายหรือว่าชีวิต
จีบจีบมาค่ายจีบ
อ๋อ
ค่ายค่ายจีบมาอยู่ค่าย
ก็นานเหมือนกันนะ หลายเดือนหลายเป็นปีป่ะ
เกือบปีครับ
เออเกือบปีเกือบปีนะครับ ก็เอ่อพยายามคุยกันมาตลอดนะครับ ก็สร้างความเอ่อเอ่อกระหายให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าตลอดเวลาถ้าเกิดคนตาม ไอ จี เขานะครับ หรือว่าตาม ไอ จี อีกคนนะฮะ ก็จะเห็นว่าผม ก็จะเห็นว่าผมก็จะส่งสตรอเบอรี่ส่งอะไรไปให้ทางนู้นตลอดนะครับ โดยที่ไม่ให้มันเลยนะครับ
ครับผม
ก็บอกมันว่าถ้าอยากกินสตรอเบอรี่เมื่อไหร่ก็ให้มาที่ค่ายนะครับ ให้มาอยู่กับเรานะฮะ เป็นไงฮะสตรอเบอรี่
เห็นอะไรในตัว
ผมก็ยังไม่ได้กินนะทุกวันนี้ครับ ครับผม
เออได้ได้ไปลูกหนึ่งได้ไปลูกหนึ่ง
เห็นอะไรในตัวโอบคะถึงได้แบบอยากอยากได้คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก
อืมในแง่การแสดงเราเราเก็บไว้ก่อนนะฮะในแง่ของการเป็นศิลปินเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นชัดมากๆของเขาก็คือเอ่อความทะเยอทะยานความตั้งใจความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็สิ่งที่เรา commit กันไว้เบื้องต้นเนี่ยว่าเราอยากให้ไปถึงจุดไหนเนี่ยมันแสดงออกถึงความถึงความกระหายของเขาอะนะครับในแง่ของศิลปินฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความพยายามอย่างสูงสุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะ provide ให้กับแฟนๆได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอ่อ เขาร้องดีอยู่แล้วอะนะครับเอ่อแต่ว่าสไตล์ต่อไปที่จะเป็นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกัน
งั้นขอถามโอบว่าทำไมตอนนั้นต้องคือแบบ
เล่นตัว
อืม
ผมไม่ได้เล่นตัวคือผมก็บอกเขาว่าผมยังทำอัลบั้มของตัวเองไม่เสร็จ ใช่ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเสร็จแล้วมาคุยกันเขาก็เลยแบบตีวงล้อมให้ผมเหลือแบบเล็กลงเล็กลงบีบผมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนแบบมาถึงจุดที่ผมจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็รัดคอผมเลยครับ
ซึ่งตอนนั้นตอน
ใช่
วิธีบีบ
ที่เรา
วิธีบีบพี่จิ๊บใช้วิธีไหนเอ่ยในการตีวงล้อมเรา
พูดดีๆพูดให้ดี
ครับผม คือเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยศิลปินค่ายผมเนี่ยก็ดูก่อนว่าทีมงานของผมแบบมีแบบทีมงานพร้อมนะคุณไม่อยากจะเข้ามาอยู่ค่ายที่มีอะไรพร้อมขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเข้ามาทุกคนก็มีการแจกของแจกกันนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าเออผมก็
เราก็เลย
เออเอาของมาล่อ
เราก็เลยมาเพราะอยากได้ของ
ใช่ใช่ครับผมล้อเล่นคือจริงๆแล้วผมก็อยากมาอยู่ค่ายเขาแหละก็คือรู้สึกว่าเราอยากจะเติบโตทางการเอ่อการเดินทางทางด้านการเป็นศิลปินครับผมใช่เราก็น่าจะอยู่กับผู้ที่มีประสบการณ์ น่าจะดีกว่า
ซึ่งตอนซึ่งตอนนั้นตอนที่คุณทำอัลบั้มเองตอนนั้นคุณก็
ใช่ครับ
เปรยๆว่าคุณก็เจ็บตัวกับการที่ต้องลงทุนนู่นนี่แล้วในเมื่อ
ถูกครับอันเรื่องตอนนี้ให้เขาเป็นคนเจ็บตัวดีกว่าจริงๆใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมถึงแบบ ตอนนั้นก็ถ้าตบปากรับคำมันก็น่าจะแบบ
เร็วมาเร็วกว่านี้ไง
อุ้ย
อืม
ใช่แต่คือผมยังทำภารกิจของตัวเองไม่เสร็จครับก็คืออยากจะปิดอัลบั้มปิดแฟนมีตเอ่อให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทีมงาน LOVEiS หรือว่าทีมงาน Lido Connect ทุกทุกๆคนก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผมแบบปิดเอ่อแฟนมีตได้สำเร็จอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืมอ่ะซา
เบอร์
ซา
ร่า
ต่อไปซา
ร่า
ซาร่า
ร่า
ซาร่าค่ะ
มาค่ะ
จริงๆบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ทำไมถึงจีบมาอยู่ LOVEiS เลยอะคะจากที่เขาอยู่มาอยู่เนี่ยใช
ตามผมใช่ไหม
ใช่ใช่
่
ก็เอ่อแน่นอนอยากเห็นลายเซ็นใหม่ๆของเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ค่อยๆเติบโตใช่ไหมถึงจุดหนึ่งก็อาจจะแบบลองเปลี่ยนวิธีการลองเปลี่ยนแนวทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าเขาจะมีเอิ่มสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้แฟนๆของเขาได้ได้ได้สัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ความแตกต่างล่ะคะซาร่ากับการอยู่
ใช่ค่ะ
จากอยู่มาแล้วอยู่ที่
มาแล้ว
คือเอ่อหนู เขาเรียกว่าไงอ่ะหนูเมื่อก่อนหน้านี้หนูอยู่มาเนาะแล้วมันเป็นเป็นค่ายที่แบบอบอุ่นมากแล้วก็เป็นทีมงานที่อบอุ่นมากแล้วก็ทีเนี้ยแต่มันเป็นเขาเรียกเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามีโอกาสได้แบบรับโอกาสดีๆแบบว่า ค่ายใหญ่คือสำหรับล่า LOVEiS ถือเป็นค่ายใหญ่เนาะแล้วเราไม่เคยอยู่ค่ายใหญ่ๆวิธีการทำงานก็จะเปลี่ยนวิธีการอ่า คือมันมันน่าตื่นเต้นสำหรับล่ามากเพราะว่ามันคือค่ายใหญ่เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ หนูก็อยากมีลายเซ็นใหม่ของตัวเองไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า เอ่อ sarah salola แบบคือเรามีภาพจำประมาณหนึ่งเนาะกับกับ sarah salola แบบแบบเดิมเนาะแต่ว่ากับ LOVEiS ค่ะล่าอยาก อยาก ให้สร้างภาพใหม่ให้ทุกคนได้เห็นว่าล่าทำอะไรได้อีกบ้างอะไรเงี้ยค่ะกับการเป็นศิลปิน
แล้วแล้วแล้วลายเซ็นใหม่เราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
สีสันมันจะ
อ่า
ขนาด
อืม
วางไว้หรือยัง
อื ม
อืม
หนูก็พยายามทำอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะเมื่อคืนก็เพิ่งไปทำทำเพลงมาก็อาจจะมีความ มีความเป็น real artist มากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะฟังยากมากขึ้นหน่อย แต่อาจจะหนูอยากเท่อะอยากทำดนตรีแล้วมันเท่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแน่นอน
แสดงว่าฟังยากแต่น่าติดตาม
ค่ะ
ซึ่งแฟนเพลงเก่าๆเขาก็จะอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยไอ้ความยากนั้นเขาจะเข้าถึงเหมือนตอนอยู่มาไหมอะไร
อันเออ
หนูว่าจริง ๆ แล้วมันทุกวันนี้มีความรู้สึกว่าทุกคนดูเปิดกว้างมากขึ้นนะแล้วก็ผู้ฟังเขาดูเปิดกว้างมากขึ้น รวมถึงแม้กระทั่งแฟนคลับเราล่าคิดว่าเราทำอะไรออกมาเขาก็น่าจะ support ติดตามแน่นอนอยู่แล้วไม่ค่อยซีเรียสอะไรค่ะ
อ่ะสองหนุ่ม
ลูก
รูปความรูป
ค่ะพี่จิ๊บสองหนุ่มนี้ปิ๊งอะไรน้องคะ
ก็เอิ่ม
ไม่ปิ๊งเลยเหรอครับพี่
คิดทำไมคิดนานจังเลยครับ
เออทำไมพี่คิดนานจังเลย
มันเยอะมากคุณไม่สามารถเป็น เออ ก็นอกจากหน้าตาอันดูดีของเขาแล้วนะฮะ ก็เอ่อแน่นอนความสามารถทางดนตรีนะครับ ROOFTOP ก็ได้ยินมานานมากๆแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะฮะ แล้วก็เอ่อชื่นชมเขามานานละนะครับ หวังว่าการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้วงการบันเทิงมันสนุกมากขึ้นนะฮะ วงการศิลปินมันมันมีอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น แล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาสองคนเนี่ยนะครับว่าเขามีเอ่อแรงบันดาลใจเขามีเพลงนำเสนอเราเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็หวังว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อไปนี้เนี่ยเอ่อของเขาสองคนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นกระแสที่ดีได้นะครับ
พี่จิ๊บมีจับเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้างไหมคะทั้งสองหนุ่มหรือว่าก็มาแบบยังยึดความเป็นตัวตนไว้อยู่
เอิ่ม ไอ้ไอ้สองตัวนี้เปลี่ยนยากนะครับ ก็
นี่เป็นตัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่นิสัยนะ
เขาเขาเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะฮะแน่นอนแต่ว่าแน่นอนก็อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับให้ fresh ขึ้นนะฮะให้
เพื่อพี่จิ๊บขยับได้เสมอ
เอาครับครับครับ
ไปขยับรถก่อนเลย
ครับครับ
อ๋อจอดขวางอยู่เหรอ
อยู่พวกนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับก็ก็มีความสุขดีแล้วก็เอ่อเอ่อต้องใช้หัวคิดตลอดเวลาว่าจะตอบโต้พวกมันยังไงนะครับ
อ่าสองหนุ่มบ้าง
โก้กับบิ๊ก
อ่าเธอมาตอบไหม
อ่ะคำถามคืออะไรนะครับ
คือเหมือนเหมือนเราก็เพิ่งย้ายค่ายมาใช้คำว่าย้ายค่ายแล้วกันย้ายค่ายมาเออทำไมถึงตัดสินใจมาทำ
โอ้ก็เราเห็นอย่างที่ซาร่าพูดเลยครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่ครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่แล้วก็เป็นจักรวาลมาเวลเหมือนที่พี่พี่โก้พูดไปเลย เราก็อยากจะลองแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดูบ้างนะครับ อยากมาอยู่ที่บ้านที่เราก็มองแล้วเห็นแล้วแบบว่าโหมันน่าสนุกจังเลยอะมันมีอะไรให้ทำเต็มไปหมดเลยทีมงานก็เก่งมากเลยครับ ก็เลยแค่แค่ผมแค่แบบพี่จี๊บบอกว่ายังไงล่ะ แค่เนี้ยผมก็
มาเลย
ขอไปอยู่ด้วยครับ ใช่ใช่ไหมพี่โก้
ใช่เลยครับ ทุกอย่างอย่างที่บอกถูกต้องไปหมดเลยครับ
นอนพอปะเนี่ย
ฮะ
นอนพอไหม
กี่โมงแล้วนะ
ว่าแล้วขอโทษนะครับไม่มีสาระเลยครับ ขอโทษครับ
ซึ่ง เราไม่ได้ค่ายเดิมก็คุยกันโอเคไหมคะ
ความรู้สึกกับค่ายเดิมเหมือน ผมไม่เคยแต่งงานเนาะไม่เคยไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ สิบสอง ปีกับกับที่นู่นมันมันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะครับ กับกับที่ค่ายเดิม
เหมือนเคยมีลูกกับที่นั่นก็คือเพลงใช่ไหม
ใช่
ก็คือเพลง
นายเข้าใจเรานายเข้าใจเรา
แล้วนี่คือไงมีเมียใหม่หรือยังไง
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เฮ้ยผมว่าไม่อยากเทียบแบบนี้แล้วไปอย่างอื่นดีกว่าแต่จริงๆครับก็เป็นความรู้สึกที่มันสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วก็แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปโอ้โหเฮ้ยไม่เคยตอบเอ่อเรื่องราวความรักได้ลึกซึ้งขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอ่อก็รู้สึกว่า มันจบไปแต่ว่าเราก็สวยงามครับ เหมือนเพลงของโอบครับ ตอนจบที่สวยงามครับ
โอ้เป็นไง
อะไรวะเนี่ย ผมยังเหม่อเลย
อ่ะพี่จิ๊บมาฝั่งนี้ค่ะ
เอามาฝั่งนี้แล้วเหรอโอเค
เอ่อเอ่อเอ่อ
ลูกสาว
ลูกสาวใหม่
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เขาเรียกแล้วไม่เป็นไร
อ๋อมีคำถามเอาถามเพิ่มได้
อ๋อไม่เป็นไรละครับ
โอเคก็เอิ่มลูกสาวใหม่ อี <laughs> กสี่ท่านนะครับ ก็เอ่อดีใจมากๆที่น้องๆที่น้องๆตกปากรับคำนะครับมาอยู่ด้วยเอ่อ ไม่ได้ขอเฉพาะสี่ท่านนะครับ ก็ต้องไปขอถึงพ่อคุณแม่เขานะฮะแล้วก็แล้วก็รับปากว่าเรื่องการดูแลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอิ่มสี่คนมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน จริง ๆ แล้วแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าสี่คนเนี้ยเอ่อน่าจะเป็นความหวังของ LOVEiS ได้นะครับอีกอีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์หรือว่าเรียกเป็นยังไง
จริงๆจริงๆ ตอนนี้เรียกเป็นเด็กฝึกนะฮะอืม ให้มาฝึกร่วมกันนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สนิทกันรู้จักกัน แต่พอโตเอ่อพอจะปล่อยผลงานเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเขาจะปล่อยยังไงจะปล่อยเดี่ยวปล่อยกลุ่ม
แสดงว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นทั้งสี่คนอาจจะต้อง
อ่ายังยัง
แยกไปยังไง
ใช่ฮะใช่คือเหมือนรุ่นพิกซี่สมัยก่อนนะฮะพิกซี่ก็ไม่ได้ซ้อมแค่สามคนพิกซี่ก็ซ้อมกับหลายๆคนเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยนะครับทั้งในค่ายเดียวกันทั้งค่ายอื่นๆของเราอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นพอเขาเริ่มทำงานเขาก็จะแยกกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอทำงานไปเอ่อไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนพอมารู้จักกันอ่ะมันก็จะเป็นพี่น้องอ่ะมันช่วยกันอะไรเงี้ยอ่ะคนนี้ปล่อยเพลงคนนี้ช่วยแชร์คนนี้อ่ะช่วยไป cover อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเราก็หวังว่าทั้งสี่คนเป็นอย่างนี้นะครับ
ระยะเวลาที่วางไว้อะคะน้องๆก็จะได้เห็นน่าจะได้เห็นผลงานน้องๆเมื่อไหร่
น่าจะน่าจะไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับพูดเล่นพูดเล่น
นานไปพี่จิ๊บนานไปหน่อยนึง
พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อไปถึงเขาสิบแปดปีก่อน
ตอนนี้ทุกคนสิบห้าสิบหก
เออพูดเล่นพูดเล่นตอนนี้
ไปถึงเขาสิบแปดปีพอดีใช่ไหมครับ
เออก็ก็หวังว่าหวังว่าจะเอ่อเร็วที่สุดเท่าเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้เพราะรู้สึกว่าเราเสียดาย energy เขาอะไรเงี้ยเราอยากได้ energy เด็ก ๆ แบบเนี้ยนะครับที่ออกไป ออกไปสู่เอ่อสาธารณชนอะไรเงี้ย ครับ
ซึ่งแต่ละคนจะต้องมีสิ่งที่พี่พี่จิ๊บรู้สึกว่า เอ้ย
เขามี
เราวางไว้ยังไง
ของเขามี
เอิ่ม แตกต่างกันนะครับ บางคนก็อย่างที่น้องๆเขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าบางคนก็ถนัดเรื่องร้องบางคนถนัดเรื่องเต้นบางคนถนัดเรื่อง perform อย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องปูพื้นฐานนะครับทั้งสี่ท่านเนี่ยให้ให้ให้ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าอย่างวันนี้เรื่องการฝึกเนี่ยเราก็ไปขอร้องทีม Lit Entertainment นะครับเอ่อให้มาช่วยดูแลเรื่องการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งไปฝึกส่งไปทำทุกอย่างแล้วก็ report กลับมา ว่าตอนนี้น้องๆถึงแต่ละคนถึงไหนแล้ว อ่าใครพร้อมมากที่สุดใครอะไรยังไงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างขอถามลียา
อ่ามาลูก
อ่าไปตรงกลางหน่อย
จะได้ได้ยิน
ทั้งสี่สาวเลย
สี่สาวเลยลูก
มาลูก
อ่ะเมื่อกี้พี่จิ๊บบอกว่าเราเป็นความหวังของ LOVEiS กดดันไหมพอฟังคำนี้
เราแบกความหวังนะลูก
ต้องแบบขนลุกเลยไหม
ก็กดดันนิดไม่ไม่กดดันเลย เพราะว่าก็เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับกับการฝึก
ก็สนุกจริงๆก็สนุกมาก เพราะว่าก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆก็ไม่เหงาดี
อ่ะสี่สาวฝึกหนักขนาดไหนบ้างครับฝึกขนาดไหน
เอาทีละคนก็ได้ลูกจันเจ้า
อาจารย์เจ้า
ก็มีฝึกเต้นแล้วก็มีฝึกร้องค่ะควบคู่กันไปก็จะอาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แบบหมายถึงว่าระดับการฝึกอาจจะเข้มข้นเรื่อยๆค่ะใช่
พ่อพ่อดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะ
พี่
พี่พี่พี่ชายดุไหมคะ
พี่จิ๊บใจดีมากเหมือนพ่อคนที่สองเลยคือ
ก็จริงๆแล้วเขาฝึกแบบเอิ่มมีเงื่อนไขนิดหน่อยเพราะว่าเรายังตั้งยังเรายังตั้งหลักว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดอยู่สำหรับทั้งสี่คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรียนของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันมีบางคนเรียนภาคเอ่อภาษาอังกฤษมีบางคนเรียนเอ่อโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหาเวลาในการฝึกค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ก็น้องๆก็พยายามมากๆให้เวลาเราเยอะมากๆอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้เนาะอ่ะต่อต่อ
เริ่มสิน้องจิฝึกหนักไหมคะเป็นไงบ้าง
ฝึกไม่หนักค่ะ สนุกมากค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเยอะเลย <laughs> แล้วก็มีคนไปกินข้าวด้วยทุกเย็นก็คือจันเจ้าค่ะ <laughs> เพราะหนูเหงามาก ปกติหนูอยู่คนเดียวหนูก็จะ alone ใช่ไหมในหนู extrovert หนูมีเพื่อนละ หนูมีเพื่อนเยอะเลยใช่
extrovert extrovert
อืมไม่ไม่หนักค่ะ ก็พี่จี๊บพยายามเลี่ยงช่วงวันธรรมดาให้ให้ไปฝึกเสาร์อาทิตย์แทน
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยลูกให้ติดตาม
ให้เราติดตามผลงานของหนูทั้ง
ลียาฝาก
ลียาก็ได้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ให้พี่ๆได้รับชม
ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่
ใจด้วยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วยรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าตื่นเต้นกว่าเดิม
อ๋อใช่ รู้รู้สึกปกติเลยค่ะ เพราะว่าปกติก็ร้องเต้นให้
อ่ะพี่จิ๊บฝาก
ฝากฝาก
ฝาก
นี่เลย
ผลงานของเราทั้งหมด
คนกลับเข้ามาเข้าเฟรมค่ะ
โอเคอ่ะกลับเข้าเฟรม
คนกลับเข้ามา
เข้าเฟรมหน่อยนะคะ
ก็ ฝากนะครับเอ่อเป็นแฟนๆนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเอ่อเราตั้งใจทุกงานอยู่แล้วนะครับตั้งใจทุกผลงานอยู่แล้ว เอิ่มทั้งทั้งสี่ท่านที่เป็นศิลปินใหม่เนี่ยก็เขามีความมีความตั้งใจมีความกระหายที่จะที่จะเซิร์ฟเอิ่มเอ่อแฟนๆนะครับเราหวังว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็เราหวังว่าจะทำให้เอ่อแฟนๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นนะครับส่วนทั้งสี่เด็กๆจิ๋วๆทั้งสี่คนนะครับผมชอบเรียกเขาว่าแก๊งลูกเป็ดนะครับก็เอิ่ม เอ่อแน่นอนเด็กๆสี่คนนี้มีมีทักษะบางอย่างนะครับมีความน่าสนใจบางอย่างเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเผยออกมานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะตามเชียร์ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับแล้วก็ไม่เฉพาะทั้งแปดท่านนี้นะฮะเอ่อศิลปินทุกคนทุกชีวิตในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็น LOVEiS หรือว่าจะเป็นค่ายย่อยๆของเราทั้งทุกค่ายเนี่ยแน่นอนเรามีความมีความอยากจะสร้างผลงานนะครับสร้างศิลปะขึ้นมานะครับในแง่ของของดนตรีก็ฝากทุกคนนะครับให้ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เสิร์ฟภาพหน่อย
เสิร์ฟภาพครอบครัวหน่อยค่ะ
เรื่องคนคนจางไม่ใช่
เรื่องคนจาง
มีเก้าอี้นั่งไหมฮะพี่จิ๊บนั่งก็เหมือนเลย
เอานี้นะหนึ่งสองสาม
ขอด้านนี้ด้วยนะคะ